ก็สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบักอ้าย Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมา ถ่ายให้ดู แผงโซล่าเซลล์นะครับ โซล่าเซลล์ที่ผมทำขึ้น แผงนะครับ แล้วก็ผมชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับไว้ใช้งานนะครับ เกี่ยวกับร้านกาแฟรถตู้ผม นะครับ วันนี้นะครับ ก็ จะมาถ่ายให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องผมก่อนนะครับ เพจ Facebook บักอ้าย Channel และ YouTube นะครับ บักอ้าย Channel นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับผม ก็นี่นะครับมีเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็เครื่องบดกาแฟนะครับที่ผมใช้แล้วก็ มีไฟนะครับในรถนะครับเป็นไฟบ้านนะครับเป็นไฟ220นะครับ ของไฟบ้านนะครับ แล้วผมใช้ การแปลงนะครับ นี่นะครับ ผมใช้การแปลงนะครับ แปลงจาก ตรงนี้นะครับ เป็น เนี่ยครับหม้อแปลงนะครับตัวนี้นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ อะไร sine wave ของเขานะครับ นี่ก็คือแบตเตอรี่นะครับที่ผมใช้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ก็คือ น่าจะประมาณ80 แอมป์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ซื้อมานะครับ ผมก็จะชาร์จลงไว้ใช้นะครับ ชาร์จลงไว้ใช้นะครับมันกระพริบกระพริบนี่คือกำลังชาร์จอยู่นะครับ โดยแดดประมาณนี้นะครับ แสงแทบจะไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับ แต่มันก็ ชาร์จได้นะครับ สายนะครับผมก็ เอาสาย ตัวนี้นะครับสายฝอยนะครับ2 คูณ 2.5 นะครับ นี่ครับต่อครับ ผมเอามาใช้แล้วครับ หลายวันแล้วลองดูก็โอเคอยู่นะครับครับคือผมชาร์จ จากแผงโซล่าเซลล์เลยนะครับ นะครับกำลังกระพริบกระพริบอยู่ ครับ ผมก็ใช้ charger นะครับตัวถูกนะครับ เพราะว่าผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ไม่สูงนะครับ80 วัตต์นะครับใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิน200ขึ้นไปเราก็ใช้ตัวที่อาวุธกระแสได้นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับกับพวก วัตต์ต่ำๆนะครับเบเกอร์ผมก็ใช้2ตัวนะครับมี แบตกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับตัวแรกเนี่ยครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ เนี่ยพอปิดแล้วมันก็จะไม่กระพริบนะครับมันก็จะไม่เห็น นี่ครับผม มันก็จะ ไม่ชาร์จนะครับ ไอ้ที่ไฟที่ขึ้นนี่คือไฟจากแบตนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ13โวลต์.8 13.8 โวลต์นะครับ ตัวฝั่งทางนี้นะครับเนี่ยเป็น แบตเตอรี่นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะขึ้นให้ดูนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ นี่ใครเห็นไหมครับมันกระพริบกระพริบแล้วครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับยังไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ ก็ต่อแค่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ไฟแผงโซลาร์เซลล์ต่อใช้เองนะครับ ต่อไปก็มาดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ผมติดไว้ตรง หลังคารถนะครับนี่นะครับ เป็นแผง80 วัตต์นะครับ โมโนนะครับ ตอนนี้ผมนอนราบมันนะครับเพราะว่าผม ยังไม่สะดวกที่จะตั้งนะครับ ผมเอาสายรัดไว้นะครับกัน ลมตีตอนขับรถนะครับกลัวมันหล่นนะครับ เนี่ยครับต่อผมก็ใช้หัวต่อนะครับ เนี่ยครับ แผงกำลังชาร์จอยู่ นะครับ ใช้ได้ดีครับผมขนาดแสงไม่ค่อยมีนะครับ มันก็ชาร์จได้นะครับ บรรยากาศเนี่ยครับนี่ครับแสงก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ที่ผมพามาดูการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ผม ต่อวงจรนะครับ เองนะครับ ผมต่อวงจรขึ้นง่ายๆนะครับ มีตัว เป็นตัว charger นะครับ ของ เป็นตัวชาร์จลงแบตนะครับแปลงไฟลงแบตนะครับผม ถามว่าชาร์จลงตรงๆได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยดีนะครับ มันอาจจะมีการกระแสเกินอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ทำให้แบตเราเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็เสียนะครับ อาจจะ ใช้ได้ไม่นานนะครับ ถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จตรงได้ไหม ต่อสายปั๊บเสียบที่คีบเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า แบตเราก็จะใช้งาน ไม่ได้นานนะครับ ตรงนี้ถามว่าต่อตรงเลยไม่ใส่เบรกเกอร์ได้ไหมก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ได้เหมือนกันผมทำขึ้นมานะครับ ในแบบของผมนะครับ ผมก็อยากให้มันมีที่ตัดไฟนะครับ ที่ตัดไฟ แยกนะครับ เป็นของ แผงโซลาร์เซลล์เป็นของมาจากแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากนะครับ FC นะครับ กดติดตามนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ เตือนคุณนะครับ โอเคครับ แผงโซลาร์เซลล์วันนี้ ระบบนะครับ ที่ผมใช้ในรถผมนะครับ ก็หลักๆนะครับก็มีนี่นะครับเครื่องปั่นนะครับ กับเครื่องบดกาแฟนะครับ ก็หลักๆแล้วครับแล้วก็มีเครื่องปั่นฟองนมนะครับ คือใช้ ไฟบ้านหมดเลยนะครับ ไฟมันเก็บไปเรื่อยๆนะครับใช้ก็ใช้ไปนะครับ ตอนกลางคืนก็เหลือใช้อีกนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะใช้ไฟใช้อะไรก็โอเคเลยเหลือๆครับ แต่ต่อไปผมก็จะทำให้มัน อาจจะซื้อแบต ที่ดีกว่านี้มาใช้นะครับแต่ตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ร้อนครับผม เหงื่อครับ ร้อนมากเลยครับวันนี้ โอเคครับผมก็จากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ